ฝุ่น
ฮะ
จะเอาอีกจะเอาอีกจะเอาอีก
เอาอะไรคะ
เอาอีกเอานี้
แสนดีมีพี่เลี้ยงกี่คนเลี้ยงกันทั้งบ้านเลยอ้าวโนโน
เป็นไง
ไม่เลี้ยงเยอะ ใครว่างก็ช่วยกันเลี้ยง
ไอ้ปูด้วย
<laughs> จ้าจ้า อืมแสนดีขายของเหรอแสนดีจะขายของเหรอคะ โอ้เล่นขายของนี่พัดลมค่ะ พัดลมเอาไว้เป่าอาหาร แสนดีร้องไห้บ่อยไหมไม่ค่อยร้องค่ะ ไม่ค่อยร้องไห้ เอ้ยนี่อะไร เอ๊ะนี่ของแม่ <laughs> อันนี้ที่รักที่รักยังไม่ได้ทำรอข้าวเหรอ
อะไร
อืม ปิ้ว ยิ้มหวานก่อน ยิ้มหวานให้แม่หน่อยได้ไหมอ่ะ ปิ้ว วีดบุ้ม วีดบุ้ม ต้องมีน้องให้อีกคนหนึ่งเหรอ <laughs> ว้าย
จะเอาทั้งคู่
ดูสิ ถ้ามีน้องให้แสนดีอีกคนแล้วใครจะจับคะเนี่ยฮะ <laughs> โอ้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  โอ้โหโอ้โหคว้าทุกอย่างคว้าทุกอย่าง คว้าทุกอย่างเลย
โอเค เล่นตรงนี้ดีกว่าเล่นตรงนี้ดีกว่า
<laughs> ดึงดึงสิอาบีเอาเขาดึงดึงไหม
ตรงนี้ดีกว่าอ่าไม่ไป
เอาเขาดึง อ๋อ no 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 <laughs> ไปไหน
ไม่ไปอ่ะ อ่าจะจะเดินค่ะ
อ๋อ
จะเดินค่ะไม่เดิน
เดินไหม
เฮ้ยยังไม่เดินเลยค่ะอืมไม่
อ๋อไม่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  <laughs>
แข็งนะ อือ
อืม <laughs> ติ๊กตัก ใช่ปอบีไปแล้ว ปอบีไปแล้ว ซนไหมคะ
ไม่ไหวแล้ว
<laughs> ไม่ซนหรอกแสนดีแค่อยากรู้ แสนดีแค่อยากเรียนรู้แสนดีไม่ซนหรอก ดูท่านั่งดิ ท่านั่งคุณยาย แสนดีนั่งโบราณมากเลย <laughs> แสนดีนั่งท่าเขาอ่ะเนี่ยเขาชอบนั่งท่าเนี่ย นั่งท่าแม่คุณ
อาจารย์เอ๋
เฮ้ยเจ๊เจ๊
จ้าเอ๋
วาย <laughs> พ่อแกล้ง พ่อแกล้งเหรอ พ่อแกล้งเหรอคะ พ่อแกล้งเหรอ ตื้อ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  ตื้อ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 แกล้งพ่อแกล้งพ่อจิ้ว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 
ฮัทจู
จิ้ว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 
ฮัทชู
จิ้ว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 
ฮัทชู
จิ้ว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 
ฮัทชู ฮัทชู
ชอบ อะไรนะ
โอ้ย
ไม่จะแกล้งพ่อแล้วนะหนึ่งสองสามอะจ๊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 ะ
ฮัทชู
อะจ๊ะจ๊ะ
ฮะฮะฮะ ฮัทชู
ขำแค่นั้นอะ เอ้า แล้วไอ้ เก่งพอคนอะไรเนี่ยเต็ม
มอนิเตอร์
เฮ้ย ทำไมคะ เนี่ยเหรอ ฮัทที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 
กุ้งถูกไหม ฮัลโหลครับ ครับ ห้าสิบสองครับ
เออย่าจะมาหาเหรอ ย่ากุ้งจะมาหาเหรอ
ฮัลโหลครับ ครับ ไม่งอแงครับ
<laughs> ไม่งอแงค่ะ โอเค bye bye
เดี๋ยวจะให้ยากุ้งตรวจ เอ ที เค ก่อน
อ๋อโอเค โอเค ได้ ใครมาหาเราช่วงนี้เราก็ต้องตรวจ เอ ที เค เพราะช่วงนี้
ไปไป ไป
bye bye ทุกคนไปแล้วนะ เดี๋ยวย่าย่าแสนดีจะมาหา ไปแล้วนะคะ bye bye นะคะทุกคนเดี๋ยวมาใหม่นะ bye bye แสนดี bye bye ก่อน bye bye
บ๊ายบาย ค่ะ
bye bye ค่ะ bye bye ค่ะยังไงลูก <laughs> ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวมาใหม่